เอ๊ะสวัสดีครับทุกคน หนูรีโมทแอร์ไปไว้ไหนวะเนี่ย มาดึกจัง หนูก็อยากมาเช้าอะทุกคน อย่าเพิ่งเลิก <laughs> มานิดนึงเพราะว่าจะปิด ขายชุดวันเกิดวันนี้เยอะเลยมานิดนึง อย่าเพิ่งนอน อย่าเพิ่งทิ้งกัน สวัสดีครับวิงจีฝันดีครับ ใช่ มาแบบกองโจรขโมยหัวใจ <laughs> มาแบบว่าเอ๊ะไหวเหรอ ไม่ไหวต้องไหว กำลังจะนอนเยอะอย่าเพิ่งนอน เกิดอะไรขึ้น <laughs> สวัสดีค่ะพี่จริง เหนื่อยเฉยๆแล้วก็ตอนแรกว่าจะมาไลฟ์สักประมาณ4 ทุ่มแต่ว่า เลิกดึกมากวันนี้ใช่วันนี้เลิกดึกมาก แต่เมื่อมาดูไลฟ์พี่จริงครับเหนื่อยไหมเหนื่อยฮะ เชื่อว่าเราเมื่อมาดู <laughs> เชื่อแล้วขอบคุณครับ น่ารักที่สุด ยังไม่ได้ช่วงนี้ไม่ได้เล่นเกมเลยทุกคนไม่ได้เล่นเลยอะ แต่ซื้อเสื้อแล้วครับผมเก่งมาก ปกลายเสื้อสวยนะครับ ซื้อได้ที่ไหน ซื้อได้ที่แอป I am เลยครับทุกคน สู้งามมาได้ตลอดพร้อมดูเสมอ เย้ อยากเห็นจริงๆเต้นเพลงอุ้ยหนูเต้นไปแล้วนะ หนูเต้นไปแล้วใน TikTok ลองไปดู แต่ว่าเดี๋ยวมีถ่ายอีก เหนื่อยอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เติมเหนียวให้ขอบคุณครับแต่เหนื่อยเหนื่อยจริง แต่ถ้าเหนื่อยเหนื่อยมากๆน่าจะเป็นวัน เมื่อวานใช่ เมื่อวานน่าจะที่สุด แล้วก็แบบวันเนี้ยหนูไปเรียนตอนเช้าใช่ไหม แล้วก็ ไม่มีเรียนคาบบ่าย กลับมาประมาณกินข้าวอะไรเสร็จก็กลับมาแบบเกือบบ่ายละ แล้วก็ น็อกไป ว้ามาอีกที5 โมงนานาแต่งหน้าเสร็จออกไป pop up แล้ว <laughs> ตื่นมาคือแต่งหน้าเสร็จแล้วไปแล้ว <laughs> นี่แบบ ผีเสื้อแมวค่ะขอบคุณค่ะ ไม่เคยแบบน็อก มาก่อนอะไรอย่างงี้เออ สุดยอด <laughs> น็อกไปเลย น่าจะหลายคนด้วยไม่ใช่แค่หนู ทุกคนน็อกกันหมดเลย ฝากบอกเจ๊เกดด้วยคิดถึงได้เลยครับ พรุ่งนี้ไลฟ์ไหมหรือเฉพาะวันนี้พรุ่งนี้มาไลฟ์ฮะ แต่ว่าวันนี้มาแป๊บหนึ่ง ใช่ มาบ่นเหนื่อย <laughs> มาบ่นเหนื่อยนิดหน่อยนานๆที แต่ว่าเหนื่อยจริง เหนื่อยมาก <laughs> นี่จริงเก่งมากๆเดี๋ยวไว้จะเติมแมวให้นะ ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุด ดี <laughs> นอนตอนนั้นแล้วคืนนี้จะนอนกี่โมง อยากจะบอกว่าตอนนี้ก็คือแบบ ตอนตะกี้ประชุมก็ <laughs> จะไปได้ทุกเมื่อตอนนี้ คนได้ยาแล้วฟังจริงเปล่า นอนดึกตื่นเช้ามาหลายวันต้องพัก ช่วงนี้คือนอนไม่เกินตีหนึ่งเลย ใช่ไม่เกินตีหนึ่ง แบบ มันไม่ไหวร่างกายมันเพลีย แล้วพอแบบเราซ้อมหนักอะไรหลายๆอย่างมันกินข้าวไม่ลงก็เลย มื้อดึกงดหลายวันมากๆล่ะ บูสบูใช่ขอบคุณค่ะบ่นได้เลย เดี๋ยวเยี่ยมเลย เป็นกำลังใจให้ฮะบอสขอบคุณค่ะอยากเจอมากค่ะคิดถึงอายะคิดถึงมากๆเดี๋ยวก็ได้ไปเจอกันแล้ว เครียดหรือเปล่า เฮ้ <laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่าโอเคแหละ ทำหลายอย่างเลยชูๆฮะขอบคุณค่ะ เจอกัน stage แก้วพี่ลีนานะโอเค ครับผมส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณค่ะ เราแบบมันเซ็งตรงที่แบบ เปิดเทอมช่วงนี้ แล้วแบบโอ้ร่างกาย น้ำหนักหนูน่าจะลงไปเยอะแล้วหนูว่า เดี๋ยวหนูนอนดึกเป็นเพื่อนน่ารักที่สุดแต่ว่านอนเช้าๆดีละ ทานข้าวไม่ลงทานอะไรเย็นๆหวานๆแทนได้ไหมมันไม่รู้เป็นเพราะอะไรแบบปกติแบบเรียนเต้นหรืออะไรเสร็จซ้อมเสร็จอะไรเงี้ยมันก็จะหิวแต่ว่าตอนนี้คือแบบ เหมือนมันน่าจะล้าและกระเพาะล้า <laughs> มีไหมคะหมอกระเพาะล้าแล้ว <laughs> ส่งกำลังใจให้เยอะๆขอบคุณนะคะดูแลสุขภาพด้วยกระผม ยัง 100% อยู่ <laughs> สู้ๆค่ะกับตาลูกเรียนเราเจอค่ะได้เลยค่ะเป็นห่วงนะคะกินข้าวด้วยส่งกำลังใจให้เยอะๆได้เลย ไหวฮะทุกคนไหว จริงสวยขึ้นอะ จริงปะ <laughs> อยากกระเพาะล้ามาก <laughs> กระเพาะล้าทุกคนหนูไม่รู้มันมีไหมศัพท์นี้น่าจะล้านะไว้กินพรุ่งนี้เลยก็ได้คือเป็นมาแบบหลายแล้วอะกระเพาะล้าแบบ ระหว่างเลือกกินกับเลือกนอนตอนนี้คือเลือก อะไรวะเลือกนอน <laughs> พี่จูนสวยขึ้นนะคะขอบคุณนะคะ สวยขึ้น มันเป็นเรื่องที่ดี <laughs> ไม่ป่วยไม่ป่วยเราเป็นคนที่ป่วยยากไง หนูเป็นคนป่วยยากแต่ถ้าป่วยทีอะเหมือนตอนที่แบบ ตอนที่ช่วง GE ที่หนูเป็นโควิดอะแล้วก็ หนู แล้วก็ตอน2565นานมากละ ใช่ตอน2565หนูก็เป็นโควิด หนูมักจะเป็นแค่โควิดปะ <laughs> สวัสดีจ้ามารายงานตัวค่ะสวัสดีครับ New World กระเพาะลา <laughs> กระเพาะลานะทุกคนสับใหม่ ใช่ใช่เวลามีความเครียด มันเครียด เหนื่อยปนๆกันไปก็น่าจะทำให้ไม่กิน สักแป๊บเดินมาหุ่นเท่านี้ <laughs> พี่จริงเก่งอยู่แล้วชู้ๆนะขอบคุณนะคะพี่จริงหนูไม่สบายอ้าวเหรอ กินยายังลูกกินยาแล้วใช่ไหม แล้วทำไมยังไม่นอนไม่สบายต้องนอนนะ New World ด้วย <laughs> สับใหม่สับใหม่ ดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ฉีดวัคซีนโควิดไป8 เข็มรอดตลอดซีซั่นเนาะ หนูก็ฉีดนะแต่หนูไม่เคยรอดเลยอะ <laughs> แล้วแบบหนูเป็นคนที่แบบเวลาป่วยอะ ก็คือแบบไปเลยแต่เป็นคนป่วยยากป่วยยากมากมากอะอยู่ใกล้คนป่วยก็ไม่ติดอะ ป่วยยากมากป่วยยาก สุดอะ <laughs> ครับจริงสู้ๆนะทีมหน้าจอรอเชียร์วันศุกร์ยาวได้เลยครับ อย่างพรุ่งนี้หนูมีไปเปลี่ยนฟันอีก เฮ้ยเปลี่ยนฟันอะไรล่ะเปลี่ยนเหล็ก เปลี่ยนเหล็กนะเปลี่ยนเหล็กนะพูดผิดพูดผิด ยังไม่นอนเพราะปั่น final โอ้ย สู้ๆนะลูกดูแลสุขภาพด้วย ก็ขอให้ final ผ่านไปได้ด้วยดีนะ เกิดมาเพิ่งเคยได้ยิน กระเพาะล่ะ <laughs> ตอนนี้หนูพร้อมสลบแบบพี่จริงเลย <laughs> ได้เดี๋ยวไปด้วยกันนี่แหละลงไลฟ์ปุ๊บ <laughs> ป่วยยากเหมือนกันครับใช่ไหมมันจะมีแบบ คนประเภทที่ป่วยยากแต่ถ้าป่วยทีก็คือแบบ โอ้โห พูดผิดพูดผิดไม่ใช่เปลี่ยนฟัน <laughs> เปลี่ยนเหล็กเปลี่ยนเหล็กพรุ่งนี้มีเปลี่ยนเหล็กส่งกำลังใจให้ค่ะขอบคุณนะคะ เปลี่ยนฟันเป็นฟันแทน <laughs> จริงๆพูดผิดพูดผิดเป็นกำลังใจให้นะสู้ๆนะหนูถึงไม่ได้ไปหาแต่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากๆนะคะหนูรอรูปกระต่ายพี่อยู่นะ เปลี่ยนฟันคืออะไร <laughs> พูดผิดพูดผิดแต่ตอนนี้คืออยากเปลี่ยนสิ่งนี้มากๆ เปลี่ยนสมอง สมองล่ากระเพาะล่าเท้าล่าล่าหมดทุกกล้าตอนนี้ พรุ่งนี้มีเรียน เรียนเช้าแล้วก็เรียนบ่าย แต่ละคำลึกจน <laughs> ได้เวลาส่งกำลังใจให้แยกกันนี่ขอบคุณนะคะ เราสามารถถอดสมองได้ไหมคะทุกคน <laughs> แต่ช่วงนี้ใช้สมองเยอะ สู้ๆนะเมื่อวานทุกคน ค่ะ คือหนูว่าจะบอกว่าจะพูดอยู่ เมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> คือหน้าหนูปกติหนูเลื่อนฟีดหนูจะเจอแบบอะไรหลายๆอย่างไงแต่เมื่อวานคือหนูไม่เจออะไรเลยนอกจากสิ่งนั้น หนูไม่เจออะไรเลย ก็แบบ คุณพระ แล้วฉันจะดูอะไรได้อะ ถ้า คือ ดีนะเมื่อวานง่วงไงเลยไม่ได้เลื่อนขนาดนั้นแต่ตอนเช้ามันก็มีมันไม่ใช่มีแค่ตอนกลางคืน ตอนเช้าไปเพียบ จะบ้า แล้วเป็นแบบ ทำยังไงให้ติดอ่ะ ไม่ติดอะแปลกดีกว่าอ่ะไม่ติดอะแปลก คือไม่เคยเจอเลยที่หนูไม่เคยเจอฟีดที่ แบบ ทุกวินาที โอเคเลยครับ ครับผม มีจะเลยก่อน ตอนนี้สับใหม่เพียบแล้วตอนนี้14เลยเหรอโอ้โห สุดจัด เยี่ยมจริงจริง ว้าว โอ้โห สุดยอด มันว้าว รีโมทแอร์ ไลน์นะจัวไลน์แป๊บเดียวเฉย อยู่ไหนอะ สักครู่ ล่าสุดไปไหนวะ
ไลฟ์ยัง
อะไลฟ์อยู่ใช่ พี่จำไม่ได้ล่าสุดพี่ไปไหนอยู่บนหัวเตียงไปปะ เอ้ยนี่ จะเที่ยงคืออะไรอีก1 นาที โอเคครับทุกคน อะไรนะ ไม่เป็นไรนี่ต้องไลฟ์พรุ่งนี้อีกวันอยู่ แต่ว่าเหนื่อย อยากมาหาทุกคนหาอะไรอะ มีแต่ผ้าเช็ด อันนั้นอยู่ในนั้นอะ ท้าดา อย่าว่า เที่ยงคืนแล้ว อีกนิดนึงได้ไหม อีกกระจิบนึงได้ไหม ลองไลฟ์เกินเที่ยงคืนดูไหมโอ้ไลฟ์เกินเที่ยงคืนนี่ท้าดาจริงๆอันนี้ดูท้าดาเลย บายทุกคน <laughs> เรา ไปนอนกันเถอะ ขอบคุณ <laughs> เราเล่นเราเล่นจะไปแล้วเหรอใช่ต้องไปแล้วเดี๋ยวจะโดนท้าดา มาใหม่6 โมงเดี๋ยวดูก่อนว่าพรุ่งนี้จะมาไลฟ์กี่โมงอาจจะ สักช่วงหนึ่งเนี่ยแหละเดี๋ยวจะมา เรามาตื่นเช้าไปด้วยกันรักและเป็นห่วงทุกคนพรุ่งนี้มาส่งไปเรียนด้วยนะคะถ้าตื่นกันไหวนะคะ9 โมง9 โมงเรียน9 โมงครับผม เกลียดอ่ะ เกลียดได้ปะ ท้าดา ชอบอ่ะคำนี้ วันนี้ค่ะทุกคน ฝันหวานนะจ๊ะ ขอให้หลับ ฝันดี ท้าดา ฉันไม่ตื่นวันดีนะคะทุกคนหนูอาบน้ำแล้ว อาบน้ำแบบความเร็วสูง บายบายพักผ่อนนะคิดถึงค่ะคิดถึงทุกคนมากๆเลย เจอกันนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีก บายบายครับ นี่ค่ะบายบาย เติมเงี้ยวกันได้นะ อี หยุด